หลวงปู่ชม โอภาโส วัดสามัคคี อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เกจิผู้มีพลังจิตสูง และมีบารมีธรรมสูงมาก อาจนับเป็นพระเกจิเบอร์หนึ่งแห่งเมืองหนองคายเลยก็ว่าได้ ท่านศึกษาวิชากับหลวงปู่ฤาษีผมยาว หลวงปู่โชติ และเป็นศิษย์เอกรูปสุดท้ายของหลวงปู่พิบูล พระอภิญญาอาคมแห่งอุดรธานี และยังมีโอกาสได้ศึกษาข้อวัดปฏิบัติสายวัดป่ากรรมฐาน กับท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์ หลวงปู่จูมพันธุโล พระอุปัชฌาย์ใหญ่สายกรรมฐานอีกด้วย ท่านได้ออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆในสปป.ลาว และได้จำพรรษาอยู่ที่ภูเขาควายอีกหลายพรรษา เกจิอาจารย์หลายรูปและทหารในเมืองลาวต่างรู้จักถึงกิตติศัพท์ของท่านดี ท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่คำตันวรราช วัดพระพุทธบาทภูเขาควาย เกจิอาจารย์ชื่อดังเมืองลาว ได้ชื่นชมหลวงปู่ชมว่า ในสมัยก่อนพี่น้องทหารลาวเขายิงปืนใหญ่ใส่กัน แต่ท่านไม่กลัวเดินนำหน้าเฉยเลย เป็นที่เลื่องลือกันอย่างมากในเมืองลาว ถ้าวิชาอาคมของท่านไม่แน่จริง คนลาวคงไม่เคารพนับถือขนาดนี้ เพราะลาวยุคนั้นเป็นยุคขมังเวทเช่นกัน และท่านเป็นพระเกจิที่หลวงปู่เณรคำเคารพนับถือมาก ท่านได้ไปนั่งปลกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลกับหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพู ในวันเกิดหลวงปู่คำบุอายุ เก้าสิบเอ็ด พรรษา ท่านยังได้รักษาคนที่ใกล้ตายที่หมอรักษาไม่หายมาแล้ว ท่านสามารถทำนายทายทักคนได้อย่างแม่นยำ รู้วาระจิตคน และเรื่องปราบผีปราบปอบ ผีที่ไหนที่ว่าเฮี้ยนเฮี้ยน นิมนต์หลวงปู่ท่านไปเสร็จทุกราย ปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านสิริอายุ หนึ่งร้อยเจ็ด ปี มีสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพล่มไทรของชาวจังหวัดหนองคาย และประชาชนทั่วไปทั้งในและต่างประเทศ ฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และใครที่ต้องการให้ทำคลิปเรื่องอะไรก็เม้นมาคุยกันค่ะ และสำหรับคนที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือมาที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ Thaprachan ร้านพระเครื่องคุณเบญได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ